สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับใน EV Update วันนี้ขออนุญาตนำเสนอในส่วนของแบรนด์น้องใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวในประเทศไทย สอง แบรนด์ด้วยกันครับ ก็ เล่าไว้ตรงนี้เลย สอง แบรนด์ที่มา ถ้าใครได้ดูคลิปสั้นของผมแล้ว ผมได้กล่าวไว้แล้ว แบรนด์แรกครับ นั่นก็คือ zeekr ซึ่งผมก็ไปขับที่ประเทศลาวมานะครับ มีรายละเอียดต่างๆเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แบบสรุปสั้นๆนะ ส่วนอีกหนึ่งแบรนด์ก็คือเสี่ยวเผิง หรือ ที่เราเห็นกันบางคนจะออกเสียงเรียกว่า xpeng นะครับ อันนี้ก็ไม่ผิดนะ แต่ถ้าเรียกให้ถูกก็คือเรียกว่าเสี่ยวเผิงนั่นเองนะครับ เรียกตามชื่อของบริษัทเขานะครับ แล้วก็ตามชื่อของผู้ก่อตั้ง สองแบรนด์นี้เป็นใครมาจากไหนอย่างไร เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบสั้นๆง่ายๆนะครับ ขออนุญาตเริ่มกันที่ zeekr ก่อนนะครับ zeekr เนี่ย เรามีเรื่องราวของเขาเยอะเลยนะครับ รถที่ไปทดลองขับมาหลายคนน่าจะได้ดูมาแล้วนะ แล้วก็ลุ้นกันว่า เอ๊ะ จะได้มาทำตลาดในเมืองไทยหรือไม่อย่างไร ก็วันนี้ก็ขออนุญาตมาเล่าสรุปให้ฟังว่าเป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่า zeekr จะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย ไม่ต้องลุ้นกันแล้ว เป็น zeekr ประเทศไทยนะครับ โดยบริษัทแม่เข้ามาทำตลาดด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็จะมีการแต่งตั้ง dealer ที่จะเข้ามาดูแลแล้วก็ทำตลาด ทุกอย่างทุกเงื่อนไขเนี่ยมีการเซ็นกันไว้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว แต่ โดยมารยาท และโดยคำมั่นสัญญาที่เราให้กันเอาไว้ ก็ขออนุญาตยังไม่เปิดเผย ขออนุญาตให้รอการแถลงอย่างเป็นทางการจาก ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการ จำหน่าย เจ้า zeekr ในประเทศไทยนะครับ แต่ให้รู้ไว้ว่าพร้อมแล้วนะครับ แล้ว zeekr เป็นใครมาจากไหนอย่างไรนะครับ ก็ขออนุญาตเล่ากันแบบ ง่ายๆ zeekr นั้นเป็นแบรนด์หรูนะครับ อยู่ในเครือของ Geely Group นะครับ Geely Group เป็นใคร เดี๋ยวจะมีโอกาสในโอกาสถัดไป เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในรายละเอียดต่างๆของแบรนด์อย่าง Geely Group นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์ ใหญ่มากของประเทศจีนนะครับ zeekr เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่อยู่ภายใต้เครือของ Geely Group ครับ โดยเขาจะทำ ตลาดเฉพาะรถยนต์หรูหรานะครับ หรูหรูแบบหรูสุดๆนะครับ เรียกว่าเป็นลูกรักของทาง Geely ก็ว่าได้นะครับ โดยแบรนด์นี้ก่อตั้งมาเมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วเท่านั้นเองนะครับ เป็นแบรนด์น้องใหม่ แต่ ไม่ได้ใหม่แบบที่คุณ คิดเอาไว้นะ ใหม่ในเชิงของเทคโนโลยีนั่นเองนะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีที่สุด ที่อยู่ในเครือของ Geely Group จะถูกนำมาใส่ไว้ที่ zeekr อย่างที่ผมบอกไว้ครับว่าเป็นแบรนด์ลูกรักนั่นเองนะครับ แผนการทำตลาดในประเทศไทยเป็นอย่างไรขออนุญาต รอการแถลงอย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับแต่เราบอกได้ตรงนี้ว่า จะมีโมเดลไหนที่เข้ามาทำตลาดได้บ้างผมวิเคราะห์เอาไว้เป็นการคาดเดาส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับ อาจจะผิดก็ได้นะหรืออาจจะถูกก็ได้ สองโมเดลหลักที่จะเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยครับนั่นคือเจ้าตัว zeekr X ผมมีรายละเอียดมีคลิปที่ไปทดลองขับมีไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้น่าสนใจมาก zeekr X เนี่ยก็เป็นรถ เอส ยู วี ไซส์เล็กนะครับ ไซส์เนี่ยก็อยู่ในประมาณเจ้าตัว Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ กับ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะครับ อยู่ในพิกัดนั้นแหละ นะครับ ราคาค่าตัว ก็ ราคาที่จำหน่ายในประเทศลาวดีกว่าอ้างอิงตรงนั้นนะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน บาท มีตัวถูกตัวเริ่มต้นเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสน กว่าบาทนะครับไปจนถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาทแล้วแต่ว่าจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะก็ เรียกว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจเลยสำหรับ เจ้า zeekr X นี่มาในราคาล้านกว่าบาท หลายคนอาจจะมองว่าโอ้โหล้านห้าเลยเหรอแพงไปหรือเปล่า อยากให้มองแบบนี้ล้านสองล้านสามอะไรแบบนี้อยากให้เห็นของก่อนหรือคุณไปดูคลิปของผมก่อนก็ได้ที่มีการทดลองขับแล้วดูฟังก์ชันดูอุปกรณ์ของเขาดูสิ่งที่เขาให้เราก่อน นะครับแล้วค่อยตัดสินใจ ส่วนอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็คือเจ้าตัว zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับตัวนี้จะเป็นรถตู้ไซส์ใหญ่เป็น เอ็ม พี วี แบบ คล้ายๆพวกเอาผาดอะไรทำนองนั้นเลยนะครับเป็นรถในพิกัดนั้นไซส์นั้นนะครับระยะทางวิ่งนี่คือจุดเด่นของเขาเลยเขาเคลมที่แปดร้อยยี่สิบสองกิโลเมตร เขามีสองทางเลือกนะก็บอกเลยว่าทางเลือกเจ็ดร้อยกิโลเมตรนี่ก็จะราคาย่อหย่อนกันลงไปค่าตัวเนี่ยที่จำหน่ายในประเทศลาวนะครับก็จะอยู่ประมาณ สองล้านปลายๆไปจนถึงสามล้านกว่าบาทนะครับ คลิปรีวิวเรามีลงไว้ให้ครบเรียบร้อย ก็บอกเลยว่า สองตัวนี้คือสองตัวที่ผมประเมินไว้ว่าจะเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยเนื่องมาจากว่ามีแผนที่จะทำตลาดเพราะสองรุ่นนี้มีการพัฒนา รุ่นพวงมาลัยขวาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำตลาดอยู่ในฮ่องกงและมาเก๊าเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ไม่น่าพลาดสำหรับสองตัวนี้ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยก็รอลุ้นแผนการพัฒนารุ่นพวงมาลัยขวานะครับว่าจะมาเมื่อไหร่อย่างไรนะครับถ้ามีพวงมาลัยขวาแปลว่ามาที่ประเทศไทย อย่างแน่นอนไม่น่าผิดพลาดนะครับสำหรับ zeekr ก็ เตรียมตัวกันได้เลย หลายคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ ราคาสูงไปหรือเปล่าสำหรับรถ ตู้ไซส์ใหญ่ นะครับ อย่างเจ้า ศูนย์ศูนย์เก้า เนี่ย ไปอยู่แถวๆ สามล้านบวกลบ สองสาม แสนแบบนี้ ก็ ขออนุญาตให้ไปดูคลิปของผมนะครับ หรือคลิปของพี่เต้ยก็ได้นะครับ Auto Life Thailand นะครับ มีการลงรีวิวเอาไว้อย่างเต็มพิกัดแล้วทั้งสอง โมเดลนี้นะครับ คุณจะได้เห็นชิ้นส่วนต่างๆที่บอกเลยว่าวัสดุงานของเขาเนี่ยคุณภาพมากๆนะครับ เรียกว่าเป็นแบรนด์หรูที่เขาตั้งใจทำจริงๆสำหรับ Zeekr นะครับ ลองลองไปค้นหาดูนะครับว่าเราขับแล้วเป็นยังไง คือ Zeekr เนี่ยผมก็ บอกเขาไว้ว่าช่วงล่างเนี่ยต้องปรับนะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยนั่งมาถ้านั่งในเมืองไทยเนี่ย ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แต่ถ้านั่งในประเทศลาวทางเรียบๆเนียนๆนะ เจอถนนนิ่งๆ เออเจอถนนแบบทางตรงยาวๆนะ สบายเลย เจอถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่ออย่างเงี้ยครับ เขาดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี แต่พอเจอถนนที่มีลักษณะเป็นคลื่นแบบถนนเมืองไทยอย่างเงี้ยครับ โอ้โห โยกโยกอย่างนี้เลยครับ ผมต้องนอนอ่ะ ผมต้องหลับอย่างเดียวนะ ก็บอกเอาไว้อย่างนี้ก็คิดว่าหวังว่าเขาถ้าทำตลาดในเมืองไทย หวังว่าเขาจะมีการปรับช่วงล่างให้เหมาะสมกับประเทศไทยนะครับ ถัดมา อีกหนึ่งแบรนด์ เสี่ยวเผิง หรือ xpeng เนี่ยครับ เสี่ยวเผิงก็ จะเข้ามาทำตลาดด้วยการแต่งตั้ง distributor นะครับ แต่ยังไม่แน่ชัดนะครับสำหรับข้อมูลที่ผมได้มาณวันนี้เวลานี้ก็บอกอย่างนี้ว่า มีอยู่สองรายนะครับ ที่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่ายังไง นะครับ แต่รายหนึ่งเนี่ยค่อนข้างชัดแล้วล่ะ ว่าไม่น่าจะพลาดนะครับ น่าจะอยู่กับเขาด้วย นะครับ ก็นั่นแหละฮะ โดยมารยาทเราก็ยังไม่สามารถบอกได้ รอเขาแถลงอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้ง เดี๋ยว ระหว่างนี้เรามารู้จักกันก่อนว่า เสี่ยวเผิงเป็นใครมาจากไหน นะครับ ก็เล่าแบบนี้ละกัน เสี่ยวเผิงก็เป็นหนึ่งในแบรนด์น้องใหม่ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบสี่ หรือประมาณ สิบ ปีที่แล้วนะครับ เป็นสตาร์ทอัพ นะครับ โดยเขาเนี่ย มีความ เรียกว่า ตั้งใจ นะครับ ที่จะทำรถยนต์ไฟฟ้าให้ดีกว่าเทสลา ให้เทียบชั้นกับเทสลาได้ ให้แข่งขันกับเทสลาได้อย่าง คู่คี่สูสี และสิ่งที่เขาทำมันสำเร็จซะด้วยนะครับ หลายคนที่ติดตามข่าวอยู่จะเห็นว่าการเปิดตัวเจ้าตัว p7 คือรถซีดานรุ่นแรกของเสี่ยวเผิงนะครับ ตัวเลขระยะทางวิ่งความเร็ว ต่างๆ ทั้งรายแรกที่เปิดตัวออกมาเจ้า p7 ของเสี่ยวเผิง เรียกว่า เอาชนะเทสลาแบบ เทสลาเองก็ ตกใจเหมือนกันว่ารถจีนสามารถทำได้แบบนี้แล้วเหรอ ใช่ครับ เสี่ยวเผิง พี เซเว่น สามารถทำได้แล้ว แต่แน่นอนครับ เทสลาไม่ยอมแพ้ทันทีที่มีการเคลมตัวเลขแล้วก็เคลมสถิติต่างๆที่เหนือกว่า Tesla Model S ห่างกันไม่เท่าไหร่ Tesla ออกประกาศเปิดตัว Tesla Model S Plaid เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เหมือนแบบเป็นรุ่นพิเศษออกมา คือเป็นรุ่นเป็นเวอร์ชั่นอัปเกรดของเจ้าตัว Tesla Model S ให้เหนือกว่า เสี่ยวเผิง พี เซเว่น นั่นเองนะครับ ก็นั่นแหละเป็นที่มาที่ไป ที่ทำให้เสี่ยวเผิงเป็นที่รู้จักในตลาดโลกขึ้นมาทันทีนะครับ เขาสามารถเอาชนะ Tesla ได้และ Tesla ก็ต้องเคลมกลับมา ออกตัวรุ่นใหม่มาให้เหนือกว่าเจ้าตัวเสี่ยวเผิง พี เซเว่น นะครับ อันนั้นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้ว นะครับ ส่วนแผนการปัจจุบัน เสี่ยวเผิงก็จะมีรถอยู่ด้วยกันหลากหลายรุ่นนะครับ ลักษณะรถก็จะมีทั้งตัว พี เซเว่น อย่างที่ผมบอกไปคือซีดาน นะครับ มีตัว จี ซิกซ์ ซึ่งเป็นรถลักษณะของ เอส ยู วี เพิ่งเปิดไปก่อนหน้านี้ มีตัวที่เปิดล่าสุดก็คือเจ้าตัว เอ็กซ์ ไนน์ เป็นรถตู้ รถแวน เอ็ม พี วี ก็คล้ายๆกับที่กล่าวไว้เมื่อกี้ครับ คล้ายๆกับตัว zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ รถของเสี่ยวเผิงทั้งหมดก็จะเป็นรถแบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจก็คือเจ้าตัว จี ทรี ไอ นะครับ เป็นตัว จี สาม ตัวนี้ก็เป็น เอส ยู วี ไซส์เล็ก นะครับ แล้วถามว่าจะมีรุ่นไหน รุ่นไหนที่น่าจะเข้ามาทำตลาดในเมืองไทย อันนี้ก็ขออนุญาตเรียนกันตามตรงแบบนี้ครับ ยังไม่ทราบจริงๆ เท่าที่หาข้อมูล จาก ตลาดโลกจากในส่วนของ เว็บไซต์อย่างเป็นทางการ หรือเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือได้นะครับ เขารายงานตรงกันว่าทางเสี่ยวเผิงเนี่ยจะทำตลาด รถพวงมาลัยขวาอย่างแน่นอนมีการประกาศมาตั้งแต่เมื่อครึ่งปีที่แล้วนะครับ แต่ยังไม่ระบุ ว่าจะไปทำตลาดที่ไหน จะใช้รุ่นใดในการทำก็มีเพียงแค่การคาดเดาคาดการณ์ซึ่งถ้าให้เราคาดเดาแน่นอนเขาก็จะต้องพัฒนารุ่นที่เพิ่งพัฒนาเสร็จ ไม่ใช่ จี ซิกซ์ ก็ต้องเป็นเจ้าตัว เอ็กซ์ ไนน์ นะครับ ก็น่าจะอยู่ สอง รุ่นนี้ หรือ จะเป็น พี เซเว่น ซึ่งถือว่าเป็นเรือธงของค่ายก็ว่าได้ นะครับ ก็อยู่ใน สาม รุ่นนี้แหละ ที่จะ มีโอกาสเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะครับ อันนี้เป็นการคาดเดาล้วนๆนะครับ โดยประเมินจากข่าวข่าวที่เราหามา จากในตลาดโลกนั่นเองนะครับ ก็ ส่วนราคาค่าตัว ราคาจำหน่ายของ เอ็กซ์ ไนน์ ในประเทศจีน ตัวนี้น่าจะมี น่าจะมีลุ้นที่สุด เพราะเพิ่งเพิ่งเปิดตัวเมื่อต้นปีนี้เองนะครับ เจ้า เอ็กซ์ ไนน์ รถแบบ เอ็ม พี วี เนี่ย ราคาจำหน่ายที่ประเทศจีนอยู่ที่ ประมาณ สองล้านบาท ตีเป็นเงินไทยนะ ก่อนรวมภาษีนะ ถ้าเข้ามาเมืองไทยเนี่ย อ่ะ ก็ได้ลุ้นกันละ อยู่แถวแถวสามล้านบวกลบนะครับ รวมภาษีนู่นนี่นั่นแล้วนะครับ ก็คาดว่า คาดว่านะ คาดว่ารุ่นนี้ก็น่าจะพอมีลุ้น เพราะว่า ส่วนหนึ่ง ด้วยละด้วยระดับราคา ด้วยการวางตำแหน่งของสินค้าและช่องว่าง นะครับ ช่องว่างคือง่ายๆว่า พื้นที่ในการค้าขายครับ คือกลุ่มลูกค้ายังมีกำลังซื้ออยู่ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมีความเป็นไปได้นะครับ ก็ รอลุ้นกันดู และทั้งสองแบรนด์ที่ผมกล่าวมานี่ เราจะไปดูกันได้ที่ไหน คำตอบอยู่ตรงนี้ครับ ไปรอดูได้ที่งาน Bangkok International Motor Show ช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ ทั้งสองแบรนด์นี้จะ เข้าไปโชว์ เอารถมาจัดแสดงในงานด้วยนะครับ ก็มาดูกันว่าจะมีรถรุ่นไหนไปบ้าง มีอะไรไปโชว์ให้เราดูบ้างนะครับ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ Distributor Dealer แผนการตลาดต่างๆเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะมีการเปิดเผยหลังจากนี้ก่อนงานมอเตอร์โชว์หรือไม่ก็ในงานมอเตอร์โชว์เลย ที่จะมีการ บอกกล่าวกันมาว่าจะทำอะไรแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็ขอเนี่ยให้ไปรอลุ้นกันตรงนั้น ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง เรื่องราวดีๆ นะครับ ของประเทศไทยที่มีแบรนด์รถยนต์จากจีนเข้ามาทำตลาดอีกครั้งหนึ่งอีกสองแบรนด์และ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าสองแบรนด์ที่เข้ามาใหม่เนี่ยจะสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับตลาดรถยนต์ไทยได้มากน้อยขนาดไหน คือแบรนด์ที่เข้ามาก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่จะเป็น mass จะเป็นอยู่ในระดับราคาประมาณล้าน หนึ่งล้านบวกลบนะครับ เรียกว่าอยู่ในกลุ่ม mass แต่สองแบรนด์ที่มาใหม่เนี่ยอยู่กลุ่มบน อยู่กลุ่ม niche market อยู่กลุ่มตลาดรถหรู เพราะฉะนั้น บรรดาแบรนด์ที่เป็นรถหรูด้วยกันเนี่ย แม่ จะมีการขยับปรับสู้ แบบไหนอย่างไร น่าจับตามองมาก น่าสนใจมากๆนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันว่าเข้ามาแล้วเขาจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ และอีกหนึ่งแบรนด์เกือบลืม ขออนุญาต เล่าไว้ตรงนี้เลย ละกันนะครับ แถมให้อีกหนึ่งแบรนด์นั่นคือ vinfast ก็มีข่าวเห็นข่าวกันมาแล้วเนาะว่ากำลังจะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะครับ ก็ขอเล่าแบบสั้นๆง่ายๆอย่างนี้นะครับ VinFast มาด้วยตัวเองนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีการตั้ง dealer นะครับ จัดจำหน่าย รถยนต์ในประเทศไทย ส่วนรายละเอียดต่างๆ รถจะเป็นรุ่นไหนอย่างไรยังไม่ทราบจริงๆนะครับ แผนการต่างๆ ตัว โครงสร้างของบริษัทใครจะมีการประกอบในประเทศไทยไหมไม่น่า อันนี้คิดว่าไม่น่าจะมีนะครับ เพราะว่าโรงงานที่เวียดนามก็สามารถใช้สิทธิ์อัปตาได้อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าเจ้า VinFast จะเข้ามาแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับ ก็บอกเลยว่าสนุกสนานแน่ๆสำหรับตลาดรถยนต์ในเมืองไทยในช่วงปีนี้กับแผนการส่งเสริม กับมาตรการส่งเสริมการใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าของประเทศไทยบอกเลยว่าช่วยกระตุ้นให้ตลาดมีความคึกคักและที่สำคัญที่สุดคือประชาชนและผู้บริโภคได้ประโยชน์อย่างชัดเจนกับการเข้ามาของแบรนด์ใหม่ๆเป็นการเพิ่มทางเลือกเป็นการสร้างสีสันและแน่นอนครับทำให้เราซื้อรถยนต์ได้ในราคาถูกลงได้ของสินค้าที่ดีขึ้นอันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้บริโภคทุกคนอย่างแน่นอนครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์เห็นว่าลักษณะการเล่าข่าวในลักษณะนี้ดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์มาผมขอบคุณมากๆจริงๆนะครับถ้าชอบแบบนี้เดี๋ยวจะมีการนำเสนอมาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วสวัสดีครับจำชื่อไว้นะเสี่ยวเผิงซีเกอร์และ VinFast ครับ